ครับผมสวัสดีช่อง อาสร้างอาชีพกับทวีโชคนะครับ วันนี้ผมมาส่งเครื่องอัดถ่าน เครื่องอัดถ่านทวีโชคครับเครื่องอัดถ่านแท่งทวีโชค ที่บริษัท ที่พี่ โลจิสติกนะครับพัสดุพันไทยสาขาลำพูนนะครับ วันนี้มาส่งไปจังหวัด ชัยภูมินะครับ ให้ลูกค้าจังหวัดชัยภูมิหนึ่งเครื่องครับ วันนี้เรา จัดส่งกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยาก ได้เครื่องอัดถ่านคุณภาพไปใช้ก็ติดต่อได้นะครับ กับช่างเบิ้มทวีโชคนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ครับ นะจัดส่งกันนะครับส่งถึงบ้านครับส่งถึงบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับ จะส่งหนึ่งเครื่องครับวันนี้ครับขอบคุณครับ